อ่ามาไหนคุณโฮตารุก็มาแล้วเรามาเข้าสู่เนื้อหาของพากย์ไปเรื่อยกันดีกว่านะครับผม
ครับผม
ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่ทุ่มสิบสามนาที
ใช่ ตอนแรกวางแผนไว้ว่า อ่า จะมาไลฟ์กับคุณคันดะสักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ไป ซึ่งก็ อืม ประมาณประมาณสี่
อืม
สี่ทุ่มสี่สิบ เดี๋ยวก็ไอขอตัวนะคะ
ได้ครับก็เดี๋ยวโอ้น้ำหมดอะไม่เป็นไร ทนทนไป
อ่ะ
เริ่มกันเลยดีกว่าตั้งแต่หน้าแรกนะ
นะครับ จะพยายามนะ
อ่าหน้าแรกจะเป็นจะเป็นอ่าจะเป็นผู้ชาย
ถ้าถ้า ถ้าพากย์ไม่ให้ ไม่ได้อารมณ์ก็บอกไว้ก่อนว่ามันเป็นตอนกลางคืนแล้วเนาะ แล้วทีนี้ก็คนในบ้านก็หลับกันหมดแล้วก็อาจจะเสียงดังไม่ค่อยได้
ใช่ ใช่ ด้วยความเกรงใจนี่
ประมาณนี้
ไม่ด่า
จริงๆจริงๆจริงๆผมเองก็เป็นเหมือนกันก็คือ ถ้าไม่ใช่เวลาตีหนึ่งตีสองเนี้ยก็จะไม่ไม่มาพากย์เพราะว่าคนอื่นหลับหมดแล้ว เราต้องรอแบบคนอื่นหลับให้หมดแล้วแบบ
ใช่ๆ
ทรมาน
เหลือห้องกว้างแล้วก็มีเราอยู่คนเดียว
ทุกข์ทรมาน
ใช่
โอเค มา <coughs> เจ็บจัง เจ็บต้องทนต้องทนทุกข์ทรมาน เจ็บเกินกว่าคำว่าเจ็บ ทรมานจะต้องเรียกหากระทั่ง ความตาย ใครก็ได้ ช่วยพาฉันออกไปจากที่นี่ที ทันนรกโรรุ
อ่า
ตอนที่หนึ่งผู้รนทันจากนรก
นรก หรือนิรภูมิที่เป็นโลกหลังความตายที่เต็มไปด้วยเหล็กและไฟ มันคือดินแดนแห่งการพิพากษาและการลงทัณฑ์ นั่นสินะ ถ้าจะให้อธิบายสั้นๆแล้วก็เพื่อชดใช้กรรมที่ก่อขึ้นมา เจ้าพวกนี้น่ะจะต้องถูกทำร้าย และข้าก็เกิดมาเพื่อทำสิ่งนั้นซะด้วยสิ <laughs> เอาล่ะกรีดร้องสิกรีดร้องกันเข้าไป เอาให้มอดไหม้กันซะ เอ่อ เอ่อ นั่นแหละ <chuckles>
ไม่เป็นไรพูดเลยเราพูดตามที่เขาเขียนเฉย
เข้าไปซะ เอ่อ มอดไหม้กันเข้าไปซะเจ้าพวกชั่ว และนามของข้าก็คือโรรุ ข้าชื่ออะไรนะ
ๆ
โรรุแปลว่าเสียงกรีดร้อง และพวกเจ้าอยู่ที่ไหนนะ เอ๊ะ อีกทั้งยังเป็นชื่อของนรกขุมนี้ นรกที่เต็มไปด้วยเสียงกรีดร้อง สงสารคันดะ <laughs>
โลลุวันนรก
เอ่อ คนที่พูดจาหยาบคาย พูดโกหก จะต้องตกนรกขุมนี้ และถูกตัดลิ้นและริมฝีปาก ทำได้แต่เพียงกรีดร้องและโหยหวนด้วยความเจ็บปวดเท่านั้น จะให้หยุดเมื่อไหร่ก็บอกแล้วกันนะ
ท่านโลลุ
หืม อ้าว สุวรรณเองเหรอ มีอะไรเหรอ
ยุ่งอยู่หรือเปล่าขอรับ รายงานประจำปีนะขอรับ
ไม่เป็นไร คุยได้
ปีนี้มีผู้ย้ายออกไปชดใช้กรรมที่นรกคนอื่นต่อประมาณหกหมื่นตนขอรับ
เจอขุมของข้าเข้าไป เอ่อ ที่อีก เออที่อื่นก็คงสบายๆแล้วล่ะนะ เจ้าพวกนั้น
แล้วที่เหลือก็มีที่ไปเกิดใหม่ประมาณสองพันตนขอรับ
แหม คิดถึงแย่เลยแฮะ ไปกันหมดเลยเหรอ แล้วจำนวนผู้ที่ตกนรกของข้าปีนี้ล่ะจ๊ะ สุวรรณ
เอ่อ <coughs> ศูนย์ตนขอรับ
เอ๊ะ อ่า อันนี้ต้องเป็นไอใช่ไหมเตียเนี่ย
ใช่ครับ
เตีย อ่ามันทำไมไม่ไม่ดับเสียงเลยนะ
ตำหนักพญายม
ทำไมล่ะ ทำไมผีถึงไม่มีวิญญาณที่มาตกนรกผุงของข้าเลยสักคนล่ะ
ทำไมเหรอ ก็เพราะว่าโลกนี้ ไม่มีคนชั่วเหลืออยู่แล้วยังไงล่ะ
ฮะ เรื่องแบบนั้นน่ะ มันจะเป็นไปได้ยังไงกันเล่าฮะเตีย ไม่ว่าใครก็ต้องมีกรรมชั่วบันทึกไว้ในบัญชีหนังหมาไม่ใช่เหรอ
ขอโทษด้วยนะครับ คุณหนู ตอนนี้บัญชีของข้า มีไปก็เหมือนไม่มีนั่นแหละขอรับ
สุวรรณเหรออย่างนั้นเหรอเฮ้ย
ถึงจะมีทำชั่วบ้างก็ตาม แต่วิญญาณที่ส่งมาในช่วงปลายปีนี้นะ มีกรรมดีมากกว่ากรรมชั่วกันหมดเลยอะขอรับ
สรุปคือไม่มีวิญญาณดวงไหน มีกรรมชั่วพอที่จะตกนรก อ๋ออ๋อขอโทษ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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันดูยากด้วยแหละ
ใช่ใช่ใช่แบบบางทีไม่เห็นแบบ อืม
สรุปก็คือไม่มีวิญญาณดวงไหนมีกรรมชั่วพอที่จะตกนรกเลยล่ะขอรับ
จริงนะ
อ่าฮะ
เออ
ดูเหมือนว่าในที่สุด พวกที่อยู่บนโลกมนุษย์ก็มีพฤติกรรม มีอะไรวะ ก็ประพฤติตัวดีขึ้นจนได้นะ
เตีย
ไม่แน่นะ บางทีว่าโลกนี้นะ อาจจะเข้าสู่ยุคพระอิสราเอลแล้วก็ได้ อะไรวะเนี่ย พระสี่อะอะไร
สีอารยะวะ
พระศรีอริย
เออ น่าใช่
ศรีอริยเมตไตร
อาจจะเข้าสู่ยุคพระศรีอารยะแล้วก็ได้นะ
พูดบ้าๆยุคพระศรีอริยะบ้าบออะไรกัน จะบอกว่าคนบาปทั้งหมดบนโลกนี้ไปแล้วงั้นเหรอ เรื่องแบบนั้นน่ะ มันจะเป็นไปได้ยังไงกันเล่า
โรรุเอ๋ย ถ้าเจ้าแข็งใจนักแล้วก็ ขึ้นไปดูด้วยตาตัวเองเลยไป ที่โลกมนุษย์นะ
เออทำไมไม่ได้ยินวะ <laughs> เมื่อกี้ตะโกนดังมากเลยไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ดี ไม่ดีเกิน
อยากอยากได้ยินเป็นคำว่าอะเฮือมากกว่าแฮะ
อ่ะเฮ้อ
ใช่
เอาไว้ก่อนเถอะเตีย
เอ้ย
เอ้ยบางทีก็ได้ยินมาดีนะ
ตอนเด็กๆก็น่ารักอยู่หรอกนะ แต่พอโตแล้วนี่มันไปเอาความเถื่อนนี้มาจากใครกันฟะ ก็ท่านนั่นแหละขอรับ
To be continue
To be continue เย้่สักกี่ตอนดี
เย เอ๊ะ มีเรื่องอื่นบ้างไหม
เรื่องอื่นไหม
มีเรื่องอื่นบ้างไหมนะ
ไปไปเรื่องอื่นบ้าง ต่อไปเรื่องที่สอง
อ่าโอเค
เปลี่ยนฝันร้ายให้กลายเป็นรักครับ
อันนี้อันนี้ตื่นได้แล้วเป็นขณะภาคได้ไหมมันเป็นเสียงนาฬิกาปลุก
น่าจะในโทรศัพท์ไม่อันนั้นเดี๋ยวผมพากเอง
อืม
ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วตื่นตื่นตื่นดิ
เอ้ยเช้าแล้วเหรอ เฮ้ย ไม่อยากไปโรงเรียนเลยแฮะ
เปลี่ยนฝันร้ายให้กลายเป็นรัก
นั่นไง นั้นไงเอ๊ะคนนี้น่ะเหรอ ที่ว่าเป็นแฟนเก่าเรียนมหาลัยนะ เมื่อก่อนฉันก็เคยมีความสุขกับการมาเรียนมากกว่านี้นะ ไม่เห็นจะเอาไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยอะแก ธรรมดามากกว่าที่คิดมากเลยอะ ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่กลายเป็นแบบนี้กันนะ ผู้หญิงหน้าตาธรรมดามืดมนแบบนั้นน่ะนะ ไม่เห็นเหมาะสมกับพี่ฟิลเลย เฮ้ย ฉันเองก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน แล้วเธอเคยเห็นคอนโดนางไหมล่ะ ไม่ใช่เล่นๆเลยนะ เขาลือกันว่าเขาลือกันให้เจ็บนะว่าหล่อนเป็นเด็กเสี่ย เฮ้ย จริงดิ หน้าตาแบบนี้นะ แล้วสิ่งที่ฉันทำได้ในตอนนี้คือ ก็มีแค่ทำตัวให้นิ่งที่สุด อย่าให้โดนเล่นงานไปมากกว่านี้ <chuckles> อ้าวผู้หญิงเยอะมากอะ <chuckles> พาคนเดียวหมดเลยด้วยดิ
เออ ให้ช่วยไหมเดี๋ยวช่วยให้
อ่ะ อ่ะได้ได้ได้ค่ะ
เฮ้ยเห็นไหมล่ะแกบอกแล้วว่าต้องแน่ได้แน่ๆอ่ะ
เออโทษโทษฉันก็ลืมไปว่านายเนี่ยหน้าหนาอะ
เออ คนอะไรอ่ะทำไมหน้าด้านได้ขนาดนี้อะแก
ได้เลย
อายใจน่ะมีบ้างหรือเปล่าล่ะนะ เหนื่อยบ้าเออน่าเบื่อ
คุณคอนดะได้มากเลย
แต่แบบแต่เห็นทีไรอะนะแล้วรู้สึกรำคาญอยากตบมากเลยอ่ะ
อยากให้คลายลิ้นมากอะเนี่ย <laughs> ไล่ให้ไปนั่งไกลๆดีกว่ากว่านี้ได้ปะ สันอ่าสักนอกโลกเลย เบื่อที่ต้องมาได้ยินอะไรแบบนี้ซ้ำๆซากๆไม่รู้จักจบ ช่างน่าเบื่อ น่าเบื่อที่สุด
อ้าวหวัดดีฟิล มาช้าจังเลยนะ อ่ะอันนี้อ๋ออันนี้ถูกแล้ว
อ่ะ ไม่ไม่มันมันมันไอตัวตัวผู้ชายชื่อฟิวอะชื่อฟิวมันเป็นแฟนเก่านางเอกใช่ใช่ตัวผู้หญิง
ถูกแล้ว อ้าวไม่ใช่เหรอ
เอคนนี้ชื่อฟิล
อ่าที่แบบเป็นเพื่อนอะต้องทัก
อ๋อ
ชื่อการนะ
เฮ้ยฟิลหวัดดีอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่ะ กำลังจะพากแทนเลย <laughs>
เออภาคเลยภาคเลยคุณนายภาคเลย
อ่ะหวัดดีฟิลมาช้าจังเลยนะไปไหนมา
ไง เฮ้ยอาจารย์ยังไม่มานะสินึกว่าจะมาไม่ทันเช็คชื่อซะแล้ว
อ้าว บอกอยู่นะว่าจะมาช้าน่ะ ไม่รู้หรอ
เอ้าไม่รู้เลยแฮะก็เพิ่งตื่นนะนะ หึ
หืม
เฮ้ย
เดี๋ยวเธอฟิล พวก พวกฉันก็บอกแล้วไงว่าอย่าไปมองทางนั้นน่ะ ทางนั้นน่ะ มองไปก็เป็นมลพิษแก่สายตาเปล่าๆ อะ จารย์มาแล้ว ไม่ ฉันไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้น ไม่จำเป็นต้องมีความรู้สึกกับเรื่องแบบนี้ เราไม่ได้เป็นอะไรแค่นี้ก็สบายมาก ฉันมักจะพูดกับตัวเองแบบนี้เสมอ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว อืม อันนี้ต้องเป็นขนาดแล้วแหละ
ใช่ใช่สิ่งที่ฉันเคยทำให้เธอเธอคงจะลืมไปหมดแล้วสินะ
อืม ไม่เป็นไรนะพี่ฟิว
ดูจากสายตานางแล้วกูจะลืมหมดแล้วแหละนะ
จานหน้าจิกหัวมาตบมากเลยจ้า
ตบไม่พอต้องจับกดน้ำด้วยกระทืบซ้ำอีกทีนึง
นอกบทแล้วนะ อันนั้นแรงนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
ณ จุดจุดนี้ยอมเป็นตัวร้ายอ่ะ ขอให้ได้ตบมันสักฉาก ฮ่าฮ่าฮ่า
ลืมลืมไปเถอะหน้าเพื่อนเอ๋ยเป็นถึงเดือนมหาลัยน่ะอย่าลดตัวไปจมปลักกับผู้หญิงแบบนั้นเลยคืนนี้ไปเที่ยวกันไปซันดี้เหรอ
ทำให้เธอเสียใจ
อืม
หญิงแบบนั้นอ่ะ ขอ ขอละไปตายทีเหอะรำคาญ คิดว่าสวยมากหรอกมั้ง
สวยตายอะ
หมั่นไส้เหรอคำว่ากูหมั่นไส้
นางคนสำสันเลย
เหนื่อยมากไหม ต้องตึงหน้าอยู่ตลอดเวลา ฮ่าฮ่าฮ่า
รกโลกสะบัดเลยอ่ะ
เห็นเงียบๆแบบนี้แต่ฟาดเรียบนะจ๊ะ สนุกปากกันเหลือเกินนะ ทั้งๆที่ไม่รู้อะไรเลยแท้ๆ ไม่เคยรู้อะไรเลยแท้ๆ ไม่ ต่อให้ฉันจะเจ็บแค่ไหน มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาลงกับของ กับสิ่งของนี่ เฮ้อ ไม่จำเป็นต้องมีความรู้สึกกับเรื่องแบบนี้ ถ้าพูดเฉยๆ มันก็พูดง่ายอยู่หรอก แต่ทำจริงๆน่ะ มันจะมีสักกี่คนกันล่ะ ฉันคนนึงแหละที่ทำไม่ได้สักที แต่ก็ทำไปแค่ทน อด อดทนต่อไปเรื่อยๆ แต่มันก็เริ่มไม่ไหวแล้ว เหนื่อย ชีวิตฉันมันกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไง ทำไมต้องเป็นฉันที่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ทำไมทุกคนคอยเอาแต่ว่าฉัน ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้รู้อะไรไปมากกว่าคนอื่นเลยแท้ๆ เหนื่อยแล้ว ทำไมการมีชีวิตมันถึงได้เหนื่อยแบบนี้ โอ้โห โคตรโคตรดาร์ก อยากตายชะมัด
หืม
จบแล้วจ้า
เย้เฮ้ยเรื่องนี้ง่ายดี ต่อต่อ
ไม่ง่าย ไม่ง่าย แกถามเราสิ ไม่ง่าย <chuckles>
เราตะรู้นอนตอนตอนเช้าตื่นตอนบ่ายไปโรงเรียนใช่โอ้ยช่วงนี้เรียนออนไลน์ไม่ต้องไปหรอกเรียบร้อย
มีมี มี โอ้พี่เล่นบอกทีมงานคุณภาพ
เอ๊ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ชมนะคะ
คุณภาพคันนี้ผมต้องไปอยู่ด้วยแล้วล่ะหยอกหยอก
อา ได้นะ ได้นะ แต่แบบไม่มีไม่
ได้ได้แบบไปช่วยไปช่วยได้ไม่เป็นไรเฉย
ไม่มีเงินให้อย่างเดียว
มาช่วยตัดต่อ
ๆไม่
<laughs>
แกต่อต่อช่องตัวเองก็เยอะแล้วเนาะไม่เอา
เฮ้ยพี่ซีเหอะ เอ
งั้นหนูไปโรงเรียนก่อนนะคะ
ซี
ตั้งแต่น้องสาวผมเข้ามหาลัย ก็ดูสวยผิดหูผิดลูกหูลูกตา พอสวยแล้วก็มีหนุ่มๆมารายล้อมแบบนี้ไม่ดีแน่ๆ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อปกป้องน้องสาวจากผู้ชายชั่วให้ได้ นี่ไปเรียนหน้าสดเลยเถอะนะ งานใดใช่ที่หน้าตาจะหาไม่ งามนั้นต้องงามที่จิตใจปรารถนา หน้าตาน่ะมันไม่จำเป็นหรอกนะ งามมากๆมันจะบาปนะรู้หรือเปล่า
เอ๊ะ วันนี้พูดอะไรอีกแล้ว ไม่เข้าใจ เอ่อ วันนี้พูดอะไรที่ไม่เข้าใจอีกแล้ว ซับไทยอีกทีได้ไหมคะ
พักนี้แปลกครับ
พักนี้แปลกไปจริงๆด้วย จำได้ว่าตอนเด็กๆยังคุยกันรู้เรื่องมากกว่านี้นะ
อ๋อเป็นแบบสั้นนี่
มาสั้นๆใช่
ดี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  มันจะได้อะไรตอนได้
ใช่
งามใดที่หน้าตาหาไม่ งามนั้นต้องงามที่จิตใจ
แหม แล้วบอกพักคอเอาด้วยไหมล่ะ
เนี่ยเนี่ย
เอาด้วยไหม
เอาว่าเอาได้เปล่าเอาได้เปล่า
ผม
หรือเปล่า
ผมพัก ผมพักผมพัก ผมพัก พักพัก
เอาด้วยหรือเปล่า
ต้องสักหน่อยแล้วแหละต้องสักหน่อยแล้วแหละ
สักหน่อยแล้วล่ะ
เปล่านะ แต่เรื่องนี้มันก็มีตัวละครหลายตัวอยู่นะ
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยว ๆ อา ๆ ๆ
นะ
ยูยะก็ได้นะ
อ่า
รับบทยูยะก็ได้นะ
ก่อนหน้านั้น
ช่วง ช่วงนี้เป็นช่วงรับน้องใหม่อยู่อะ
ก่อน ไม่ เองอะเป็นยูยะไม่ได้เหรอ อ๋อ ไม่ใช่ หมายถึงโฮตารุ โฮตารุน่าจะเป็นไอ้กล้ามากกว่า
อ๋อ
ไอ้ตัวที่มันแบบหน้าหม้อจีบสาวอะ
ไอ้ ไอ้กล้าเหรอ
เออ เออใช่
อ่าเออ
เฮ้ยพี่เห็น เห็นผมหน้าหม้อขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
เนี่ย คือคือเลือกให้คือเลือกให้คือเสียงได้หรือว่านิสัยได้
ไม่ ๆคือ ไม่ๆ คาแรกเตอร์ คาแรกเตอร์
อ๋อ
คาแรกเตอร์หม้อ
โฮตารุเราเห็นพี่เป็นคนยังไงกันเนี่ย พี่เสียใจว่ะ นี่เราเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า
เป็นพี่ เป็น
ที่พี่เลี้ยงดูแกมาน่ะ <chuckles> มันไม่มีความหมายเลยใช่ปะ
ยาย เย็นนี้เรา
เศร้า
เย็นนี้เรากินพิซซากันพี่ เย็นนี้เรากินพิซซากัน
เอ๊ะ
ใครออกใครออกใครออก คนเป็น
อย่า
เออ
พี่ต้องออกหรือเปล่า
นะ
พี่ไอออก
<laughs> เอ๊ะ
เรื่องนี้ไม่ยุ่งนะครับ
โอเค คนที่ไม่ยุ่งแหละต้องออก
เอซี
เพราะว่าคนที่คนที่ไม่
เอซีพี่รู้แล้วเป้าหมายพี่คือใครวันเนี้ย เข้าไปดิส เดี๋ยวกลับไปดิสเดี๋ยวเจอกูแน่
สู้ๆครับทุกคนเป็นกำลังใจให้
นี่ น้องไม่ยุ่งนะพี่น้องไม่ยุ่งนะน้องจะอยู่เงียบ
เออ อ่ะเดี๋ยวพักต่อเลยค่ะ
นะ
เดี๋ยวจะไม่ เดี๋ยว เดี๋ยวเผื่อแบบ อืม
ช่วงนี้เป็นช่วงรับน้องใหม่อยู่ แต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันหรอกนะ ก็สามปีแล้วนี่นะ หน้าที่ของฉันในปีนี้คือเรียนแล้วก็นอนเท่านั้นแหละ หืม
อด
รับน้องสุดโหดแปลกซาดิสจนถึงขั้นเสียชีวิต
แหก
เฮ้ย แย่ชะมัดทำไปได้ โดนสั่งให้ไปเต้นมาบอยอยู่กลางตลาด บอกรักเสาก็ว่าแย่แล้วนะ โชคดีจริงๆที่เราหน้าด้านและไม่รู้สึกอะไรนะ เอ๊ะนี่ก็ข่าวรับน้องอีกแล้ว อะไรกันเนี่ย มาบังคับให้น้องผู้ชาย เอาแก้มชนแก้มน้องผู้หญิงงั้นเหรอ ไอ้พวกนี้บ้ากันไปแล้วหรือไง ถ้าเป็นน้องสาวฉันนี่แกไม่ได้ตายดีแน่ เอ๊ะ หรือว่า ไม่นะ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงแล้วก็ กับ มันเกิดขึ้นกับน้องของฉันแล้วก็ ไม่ไม่ได้นะ จะให้มันเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวไม่ได้เด็ดขาด มันบัดสีเกินไป ฉันจะต้องทำอะไรสักอย่าง ดิว
อืม ว่าไงคะ
อ่ะ พี่ให้
ให้ทำไม
บอกรักสาว โอ้โห มีมีมโนด้วยเหรอเนี่ย
อ่ะแบบแบบอะไรนะกิจกรรมรับน้อง
อ่า ฉันชอบเธอมานานแล้ว ตั้งแต่วันที่ฉันมาสอบสัมภาษณ์ ฉันก็หลงรักเธอมาตลอดเลย เพราะงั้นคบกับฉันเถอะนะเสา ฉันสัญญาว่าจะไม่มองเสาต้นอื่นอย่างแน่นอน รักฉัน รักฉันเถอะนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจเลย โอ้ยไม่อยากร้องเป็นเพลงเลย เย้โอ้เป็น อ๋อ สั้น สั้นมากเลยนะเนี่ยประมาณสี่ห้านะ
ใช่ค่ะ
ดีดีดีนั่นสักห้าตอนละกัน
เอ้ยอะไรได้ได้ ห้าตอนก็ห้าตอนนะไหนไหนก็
ไม่เป็นไรมั้งห้าตอน
ห้าตอนห้าตอน
ถ้า
ใช่
ห้าตอนก็ได้
ถ้าตอนกล้ากล้าคงไม่โผล่เดี๋ยวเราเดี๋ยวดูกัน
ใช่ เรา เอาเก้าเก้าเก้าโผล่ตอนไหนอะ
สวัสดีค่ะพี่นาย หนูชื่อดิวี่ค่ะ อยากจะขอลายเซ็นรุ่นพี่นะคะพี่จะให้หนูทำอะไรไหมคะ
กล้าน่าจะโผล่ตอน อีกนาน
อืม
นั่นสินะทำอะไรดีล่ะ
เออเฉยเลย
จะให้บอกรักสาวแบบเด็กเด็กก็ทำเยอะแล้วด้วยสิอะ งั้นอ่ะอ่ะตัวประกอบนี่ไม่เป็นไรนะงั้นไปบอกรักผู้ชายผมสีน้ำตาลตรงนั้นให้พี่แล้วกันนะแล้วพี่จะให้ลายเซ็น
อืม
เอ๊ะ ไดได้ค่ะ
ไอ้ยะเออนี่ไงคุณฮัตตารุมาช่วยหน่อยเร็ว
อ่ะฮะฮะไหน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 
ไอไอไอ
ข้างๆนั่นมันพี่แดนนี่นางั้นคนคนนั้นก็คงเป็นเพื่อนพี่สินะ ถึงเราจะไม่ถนัดกับเรื่องพวกนี้ก็เถอะ แต่ถ้าเป็นเพื่อนพี่แล้วก็คงไม่เป็นไรละมั้ง
อ้าวไงดิว
คือว่า หนูชอบพี่นะคะ
อะ
อันนี้ของพี่แดนไงของพี่แดนอะ
เด ดิวี่
เออคือ
พี่บอกแล้วใช่ไหมเรื่องคบกับผู้ชายน่ะ
เออคือว่า
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นแหละ พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าจะคบใครต้องเลือกคนที่ดีแล้วหลอกกับพี่ไง แล้วไอ้หน้าตีญี่ปุ่นนั่นมันดีกว่าพี่ตรงไหนกันฮะ
แม่แค่ก็ก๋วยเตี๋ยวแค่เด็กญี่ปุ่น
นิสัยมันก็แย่ก็จริงนิสัยมันก็แย่รู้จักสโลแกนมันไหมนิ่งคือหลับขยับคือพลิกตัวดิว
ไม่มาเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมาเนอะ
คนแบบนี้อ่ะเรียนไปเรียนจบไปก็ต้องเกาะดิวกินเป็นแมงชนิดหนึ่งแน่ๆเชื่อพี่สิดิว ลูกครึ่งอ่ะมันไม่ได้ทำให้มันหล่อขึ้นหรอกแต่มันพูดดี
<chuckles>
ยูยะสักสักนิดนึงยูยะ
อาฮะฮะ
โฮตารุ
ครับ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 
ไอ้นี่ก็ได้ไอ้ตรงเรียกเสียหมดความเป็นญี่ปุ่นน่ะเออ
อืมเรียกเสียหมดความเป็นญี่ปุ่นเลย
เสียงหล่อนะคุณจะรู้อะแต่แค่แบบมันมันไม่เข้าอารมณ์นั่นเอง
อืม เสียงเบา
ไม่
ใช่ไหม
นิดนึง
ไม่มีอารมณ์ อึ๊บขอประทานอภัยครับ
โอเคตอนที่สี่เลยใช่ไหมคะ
โอเคครับ
ไม่มีใช่ไหม <chuckles>
เฮ้ยนี่มันสี่สองเนี่ยอ่ะเดี๋ยวตอนสุดท้ายแล้วให้คุณไอเขาได้พักมั่ง
ใช่ก็บอกเอาห้าตอนก็ห้าตอนก็ได้ไม่เป็นไร
อ่าโอเคครับได้นะ <laughs> ได้โอเค
เฮ้อ
พี่พี่
โอเค
ฉันละเบื่อพี่ชายฉันจริงๆเลยอะชอบทำชอบให้ใช้ชอบใช้ทำนู่นทำนี่อยู่เรื่อยเลยอะแกใช้ตั้งแต่เด็กจนโตแล้วเนี่ย
ถ้าถ้า ห้าตอนแล้วก็มีเยอะเลยนะ
จะให้ฉันใช้จะให้ฉันใช้เป็นคนใช้ไปจนแก่เลยหรือไงทำเองไม่เป็นหรือไงอะ
เข้าใจเข้าใจเลยเข้าใจเลยน้องใช้เออให้คุณโฮตารุแล้วกัน
อ่าใครก็ได้
แบ่งมา
ฮะฮะไหนไหน
เนี่ยเข้าใจเว้ยอ่ะ
ไหน หึหึหึไหนไม่ยังไม่เห็น
เขา ไม่เห็นในดีเหรอ
อ่า เออเข้าใจเว้ยเข้าใจเว้ยน้องฉันมันก็โคตรจะเอาแต่ใจเหมือนกันน่ะนิดๆหน่อยๆก็ทำเป็นงอนโอ๊ยหมั่นไส้ว่ะ
อ๋อผมเดี๋ยวดู
อืมมันไส้มันไส้จริงมันไส้ <laughs> เริ่มรู้สึกมันไส้นิดนึงแล้วตะกี้เนี่ย
<chuckles> พี่แดน <chuckles>
<laughs> ใช่อืม
วันนี้หนูได้ยินคนคนพูดเรื่องเอ่อเอ่อเออเดี๋ยวแป๊บนึงวันนี้หนูได้ยินคนพูดเรื่องนึงเลยนึกถึงพี่ขึ้นมา
หืมเรื่องอะไรเหรอ
หนูได้ยินคนอื่นๆบ่นกันเรื่องพี่น้องของเขาอะว่าชอบทะเลาะกันบ่อยๆจนบางคนก็เกลียดขี้หน้ากันไปเลยก็มี หนูก็เลยรู้สึกว่าโชคดีจังนะที่เรารักกันน่ะ เราแทบจะไม่ทะเลาะกันเลยนี่นา
รักกันเหรอ รักกัน รักกันเนี่ยนะ เออ เฮ้ย
อ้าวเฮ้ยว่า <chuckles>
เอ้ยยูยะ ได้เวลาแล้วยูยะ
ฮะ <chuckles>
นายต้องเฉิดฉายแล้วคนละโลก
เฮ้ย เฮ้ยถึงเวลาเอ้ย <chuckles> แป๊บนึงนะ ถึงเวลาฉีดพ่นกำจัดยุงแล้วเหรอเนี่ยบ้าเอ้ยนี่มันควันอะไรสีชมพูต่างหาก <coughs> นี่มันกำจัดยุงหรือว่ากำจัดฉันกันแน่วะเนี่ย
โอเค
ฮัลโหลดีไหม
แต่แต่ตัวต่อไปอะ character โฮตารุได้มากเลยนะ
อืม
พี่ก้าพี่ก้าของเรา
กาช่วยพี่ด้วย
เอ๊ะอันนั้นมันพี่เอกไม่
เอ๊ะเอ๊ะ
<laughs> อะไร
นะ อ้าวโฮตารุ
ฮะ ผม
นี่ไง
ตาเถอะ
กำลังมีความรัก
เฮ้ยได้ไม่ต้องเป็นแล้วยูยะเราอะ เป็นก้าเนี่ยเด็ก
<chuckles>
เป็นบอกแล้วว่าคาแรกเตอร์ได้
หมดความเป็นตี๋ญี่ปุ่นเลยเรา กับใครคนหนึ่ง ที่ผมไม่เคยรู้จักมาก่อน ทั้งทั้งที่ ไม่เคยรู้จักกัน แต่ทันทีที่ได้ แต่ทันทีที่ได้เห็นเธอครั้งแรก หัวใจกลับเต้นแรงมาก ผมไม่สามารถอะไรวะผมไม่สามารถละสายตาจากเธอได้เลย เพราะแบบนั้นเอ๊ยไม่ใช่ แบบนี้เขาเรียกว่ารักแรกได้หรือเปล่านะ อยากคุย อยากคุยด้วยจัง อยาก
รู้เสียงหายไปไหนอะเสียงเบายัง
อา เสียงหายเหรอ เสียงหายขอโทษครับ
หายหายหายอยากคุยได้วยจัง
อ๋อ อยากคุยด้วยจัง อยากจะรู้จักกับเธอ อยาก อยากจะรู้จักกับเธอให้มากกว่านี้ ผมควรเริ่มยังไงดีนะ เลื่อนหน่อยครับ เลื่อนหน่อยครับ เลื่อนหน่อย เลื่อนหน่อย
เฮ้ย ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ มองอะไรหลุดอยู่ล่ะไอ้ก้า
อ่ะไอ้ก้าไอ้ก้า
ฮะ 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 ฮะครับ
บทมึงไอ้ก้า
<laughs> เกิดอาการหลงบท
ไม่นะ
<chuckles> เกิดอาการหลงบท
ไม่นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วอยู่ดิดดิดนะตอนเวลาแบบถึงซ้อมภาคอะไอก็จะกับเด็กๆก็จะเป็นอย่างเงี้ยจนแบบบางทีไอก็จะแบบติดเป็นนิสัยแล้วว่าอ่ะบทแกอะอ่ะพออ่ะอันนี้บทคนนี้นะอะไรอย่างงี้
<chuckles> หลง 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 มันหลงอะพี่ ก็รักแรกของฉันไงล่ะ อะไรวะ จะเป็นอะไรไปได้อีกล่ะ แฮ่มเหรอ แฮ่ม แฮ่มเหรอ
อืมอืมนั่นแหละจะแฮมจะหือก็ได้จริงๆแบบจะเป็นอะไรไปได้ล่ะหืม
อื้อฮือ
อืม
<coughs> แฮ่ม ๆ หึ่ง ๆ
อืม
เอาครับ ท่านแดนครับ
มันเป็นคำว่าแหมเนี่ย
ถ้า อืมแต่ว่านั่นแหละมันรู้สึกแบบขัดขัดแปลกๆผมว่าหืมมันดูดีกว่านะ
อืม
เอาตรง ถ้าให้นับตั้งแต่ที่เรารู้จักกันมา ฉันก็เห็นแกพูดแบบนี้เป็นร้อยกว่ารอบแล้วล่ะ
ไอ้ก้า
อา อา ครับ ๆ ๆ ๆ <chuckles>
ไม่ชอบอ่ะชอบอ่ะ
เบลอ
ชอบอ่ะ
เบลอ
เอาจริงนะอยู่ในดีดอะเป็นแบบนี้จริงคือแบบถ้าเว้นไปห้านาทีแกแล้วมันไม่ตอบอะโอเคคือมันไม่นี่ละต้องเรียกสติเอาโคตารุจะพากไหม
ครับ
อย่างชอบ
บทนี้แล้วนะ จริงเว้ยแล้วมันก็กลายเป็นไอเป็นคนดุจริงๆไอไม่ใช่คนดุนะสถานการณ์บังคับ
<chuckles> อา มา มา มาแล้ว ดูสิ ๆ เธอนะ เธอน่ารักมาก แบบ ดูสิ ๆ เธอน่ารักมากเลยล่ะ แบบนี้ต้องจีบ
ไหนอะคนไหนวะ
คน เอ่อ คนที่หัวแดง ๆ มัด มัดผมทรงดังโงะนั่นไง
นี่ไอ้คุณกล้าครับ
ครับผม
คือว่านั่นน่ะ มันเป็นน้องสาวผมเองแหละนะ
หือ
ไอ้ก้า
ไหน อันไหนวะ <chuckles> เอ๊ะ และ เอ๊ะ และ แล้วทำไมเหรอครับ?
แล้วมันทำไมน่ะเหรอ ก็ไม่ให้จีบไงล่ะครับเข้าใจไหมครับ
แล้วรักแรกของผมก็ถูกปิดฉากด้วยความรวดเร็ว ครับ ถ้าถาม ถ้าถามว่าทำไมผม อ ถ้าถามว่าทำไมผมยอมง่ายจัง เพราะว่าผมสู้แรงควายของมันไม่ได้ไงล่ะครับ <chuckles>
นี่ต้นกล้าเอ้ยเออเหมาะ
ปวด <unintelligible>
มันกล้า
ว่ะ
เห็นเปล่าบอกแล้ว
สโลแกนหน้าใสใจซาม
ใจ
ไอ้ใจ
บอกแล้ว
หน้าใสใจกล้า
เกเรไอ้ก้า
ไอ้ใจเกเร โอเคครับ
โอเคเข้าใจแล้วว่าทำไมพี่ไอซ์ว่าได้
โอเคครับ
อะไรยังว่าทำไมพี่ถึงบอกว่า คาแรกเตอร์ให้ เพราะว่าถ้าเราเป็นยูยะอะ
ใจเกเร
เราไม่ได้หรอก ยูยะมันจะแบบอึน
อืม
ๆ ซึม ๆนิ่ง
เออมันจะมันจะ
ๆอะแต่โฮตารุมันไม่มี
อืม
อื่นๆนิดด้วย
ความนิ่ง โฮตารุมันเป็นเด็ก
เดี๋ยวนะ
อะเลิร์ต
อ๋อ
ต้อง ต้องเป็นต้อง
ใช่แล้วก็มี
แต่ยูยะมัน
ต้องเป็นพี่เอซี
ความขี้เล่น
ก็พอมีปะ ไหนดูนิดนึงดิ ยูยะเหรอ
เออ ใช่ ก็ตัวเมื่อกี้แหละครับ
ไหนดิ
แบบว่าก็เป็นตัว
อืม
เนี่ยยูยะ
พระเอกของไอ้เรื่องที่เราพากย์กันเมื่อกี้
อืม
อีกเรื่องหนึ่งอะ
อ๋อเออ เรียก
ใช่ๆ
เป็นเรื่องแยก
ซะหมดความเป็นญี่ปุ่นไปเลยเว้ย
ใช่ ๆ มันต้องออกแนวแบบขรึม
อืม
ๆหลับใน
อืม
ออกกวน ๆ บาทานิดหนึ่ง ซึ่งโฮตารุมันไม่ได้คาแรกเตอร์แนวนั้น
ว่า
อืมอืมอืมเข้าใจเลย
ใช่ๆ
ใช่ไหมไอถึงได้แบบ
อืม
อืม เนี่ย โฮตารุเองไม่ได้ อย่าอย่าฝืนเลย
เออ
ไม่ได้ก็อย่าฝืน
เออ
<chuckles>
เอออย่างตอน
ซิตคอน
ตอนที่สี่มันก็พอมีแบบ react นี่นะแบบ
เออ ใช่ไหม ไอบอกแล้วว่า
เฮ้ยนี่มันคอนบ้าอะไรมาจากไหนวะเนี่ยสีชมพูอีกต่างหากอะ
เออ ใช่ โฮตารุมันเสียงหล่อนะ เสียงมันแบบเป็นแบบเสียงอานิเมะพระเอกเลยแหละ
ใช่
แต่ความที่มันแบบเป็นอย่างเงี้ยแหละ
ใช่ใช่
อะ
ประสบการณ์น้อย
โอเค ประสบการณ์น้อยแหละเนาะ
อืม
โอเคค่ะ
ใช่
ถ้างั้น
ให้ไปเรื่อยๆก็สนุก
วันนี้พวกเราชาวแก๊งบาร์นี่ บราวนี่ขอตัวก่อนนะคะ
ครับอ่าแล้วก็เดี๋ยว
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
คุณคันดาที่ชวนมานะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ
อ่า
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ยังไงก็ขอฝากช่อง Browny House ไว้อีกครั้งด้วยนะคะ ก็หวังว่าครั้งหน้าคุณคันดะอาจจะเชิญพวกเรามาไลฟ์ด้วยใหม่ ใช่
ใช่ครับเย้ตบมือ
เย
ค่ะ
ตบมือ้เอฟเฟกต์ไม่เล่นไม่นะ
เย้
<laughs> เอฟเฟกต์ไม่เล่นไม่
ไม่นะ
เอฟเฟกต์ไม่เล่นโน
นะ
เหมือนกันเหมือนกัน
no
เลย
เอฟเฟกต์หมุน
เอฟเฟกต์ไม่เล่นแต่กับ